ขุนขอดข่วย
ป่วย
ข่วย
ป่วยในกูใช่ไหม
มึงไงมึงข่วยไง อ๋อได้เลย เป็นเพื่อนรักกัน3 คน
นี่ แต่พวกเองรู้ไหม ว่าในใจของฉัน รักผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง
ใครวะ
ที่สวยที่สุดในหมู่บ้านเราเนี่ย คนนั้นก็คือน้ำค้าง น้ำค้างเป็นคนที่เรียบร้อยจะพูดจะจาอะไรก็หวานเปรียบเสมือนดังผ้าที่พับไว้เรือนสามน้ำสี่นี่ครบหมดแม่
มึงชอบอีกครั้งเหรอ
เฮ้ย มึงหยุดเลยนะเดี๋ยวกูต่อยนะนี่ถ้าไม่ติดว่าเป็นเพื่อนนะมึงคุณโดนกูต่อยแล้ว
อะไร ทำไมอ่ะ
ทำไมต่อยมันเรื่องอะไร
กูพูดผิดเรื่องอะไรอ่ะ
มึงอย่าเรียกคำว่าอีเด็ดขาดน้องน้ำค้างของกูนี่ ประดุจเทพธิดาที่ลงมาจากสูงสวรรค์
เหรอ
เออ
อีกครั้งอะกูว่านรกส่งมาเกิดมากกว่า
เฮ้ย
มึงจะรักใครชอบใครเรื่องของมึงเลยแต่ถ้ามึงรักอีกครั้งนี่กูขอเตือนมึงไว้อย่างหนึ่งนะเพื่อนนะ
โอ้ อะไรวะ
อีกครั้งเนี่ยในหมู่บ้านทุ่งลุยลายมีใครด่าเก่งเท่ามันมั่งนิสัยก็ไม่ดีปากก็จัดกูไม่ชอบหรอก
เน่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 มึงไม่รู้อะไรซะแล้วน้ำค้างเป็นคนที่เรียบร้อยเปรียบเสมือนดังผ้าที่พับไว้
ทำไม โอ้ ผ้าพับไว้ผ้าเช็ดตีนมากกว่ากูว่า
อ้าว
โธ่กูไม่ชอบหรอกอีกครั้งอ่ะ
แล้วทำไมมึงพูดอย่างนั้นวะ
หยุดไปเลยหยุดไปเลยหยุดไปเลย
ไม่ชอบ เอาอย่างนี้เพื่อนมึงจะรักอีกครั้งก็เรื่องของมึงแต่
เขาเรียกใครเขาเรียกใคร
เต๋าไป
เต๋าเต๋าเต๋า
ขอบพระคุณมากครับมีรางวัลให้กับน้องเต๋า แม่กูมาไม่ได้หรอก
ทำไม
นู่นไปนั่งอยู่นู่นนู่น
ขอบคุณครับ
ทำไมไม่ซื้อเก้าอี้เข้ามานั่งละแม่
เขาเหมามาแล้วให้เข้ามาฟรี
ไม่ได้พกตังมาวันนี้บังรออยู่หน้าบ้าน
นี่
มึงรักใครชอบใครเรื่องมึงจะชอบอีกครั้งเรื่องของมึง
ไม่ยุ่งไม่เกี่ยวกันนะเพื่อน
ไม่ยุ่งไม่เกี่ยวแต่มีข้อแม้มึงอย่ามายุ่งกับคุณสมควรของกูแล้วกัน
อีควรนะ
คุณควร
อ้าว
ทำไมกูจะเรียกอีไหมอ่ะ
กูบอกให้เรียกคุณควรไง
ทำไมกูจะเรียกอีไม่ได้วะ
จะเรียกอะไรก็เกรงใจกูบ้าง
ทำไมอ่ะ
ไอ้ควรนี่เวรกรรมนะ
ทำไมวะ
ชื่อมาตรงกับแม่กูสักไง
อ้าว ก็ดีแล้วไงเลือกเมียก็ต้องเลือกนิสัยให้เหมือนแม่
อ๋อนั่นแหละมึงจะรักใครชอบใครแล้วมึงแต่ของมึงคุณค้างของกูคุณควรห้ามยุ่ง
เออเรื่องของมึงแล้วกันนี่ วันนี้วัดทุ่งลุยลายเขามีงานกัน
เหรอ
ว่าจะไป ทำบุญที่วัดซะหน่อยแต่
ทำที่วัด
ถ้ามีโอกาส จะบอกความจริงกับน้ำค้างบอกความในใจของกูว่าไอ้ขุนน่ะรักน้ำค้างสุดหัวใจเลย
โอ้ บอกไปเลยกูไม่ยุ่งไม่ชอบ
เพราะความรักความใจ
กูจะไปหาคุณควร
เอ่ยไม้พบหน้า น้องน้ำค้างการดาเอ่ยข้าต้องการ ไป
มาแล้วมาแล้ว ขอบคุณครับ
อ้าว วันนี้มึงไปเลยเหรอ
ไปเพื่อนไป
วันนี้ไม่มีเลย
ไปเสียงมัน